But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็พบผมเช่นเคยนะครับ GuyPlaza
You meet interesting people on a rough adventure.
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นทางด้านของ Brigth นะผมเป็นตำแหน่งป่านะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ damage แรงในช่วง late game ผมแต่ว่าเป็นตัวที่หลายคนมองว่ามันเป็นตัวค่อนข้างที่จะอ่อนแอเลยผม พออ่อนแอเสร็จแล้วก็ไม่ติด meta ผม
Idris is gone.
เป็นเพราะอะไรเรามาดูกันเลยครับผม
Still hear him.
แต่ผมคิดว่ามันก็ยังพอเล่นได้นะ patch นี้นะ แต่ถ้าเกิดใน rank สูงๆอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าไง คือขนาด rank ต่ำๆยังไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นกันเลยนะแบบ rank Diamond Commander อะไรประมาณนี้ผม อันนี้ก็เป็น rank Commander ผม อันนี้ผมก็จะ con แล้วนะ ตอนนี้เราก็มาแท็กกลางนะ เล่นตำแหน่งป่าเราก็ฟาร์มไปก่อนนะผม เพราะว่าเราเป็นตัว late game ด้วยนะครับผม อ้าวแล้วอเลสเตอร์เหมือนเราจะไปโยนแล้วผม โยนไปหนึ่งตัวแล้ว แต่ดีผมที่ว่าโดนป้อมตีตาย ถ้าโดนฝั่งนั้นตีตายฝั่งนั้นก็จะแบบว่า ได้ตังค์ครับผม อันนี้ผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากันทีซีผม หลายคน top เซิร์ฟขึ้นเป็นรองเท้าตีไวนะ แต่ผมมองว่าไบค์ออกรองเท้าตีไว ถ้าเกิด มันพลาดช็อตหนึ่งนี่คือแบบว่ามันออกไปไม่ได้นะ แล้วเกมนี้เราเจอเป็น fighter เหมือนจะเป็น4ตัวด้วยผม เฮ้ย fighter 3ตัวเดี๋ยว fighter 3ตัวมีสกัดมีเวเลสแล้วก็มีฉี่ผม คือ stun มันเยอะผม แล้วเกมนี้เราไม่เจอ carry ผม เนื่องจากเวเลสเขาแบบว่า คนที่เล่นเวเลสอ่ะเขาต้องเล่น carry ใช่ไหมแต่เขาไม่เอา carry มาผม
Can you accept such power?
ตอนนี้เราก็มาฟาร์มดาวผม ยังดีฟาร์มไม่ได้อะไรครับผม
The creature has awakened again.
แต่ผมมองว่า late game มันค่อนข้างที่จะโคตรจะแรงนะผม แต่ส่วนใหญ่คนเล่นตำแหน่งป่าส่วนใหญ่จะเอาตัวต้นเกมกันมาครับผม นี่ก็เป็นจุดด้อยของ Brigth นะ เนื่องจากมันเป็นตัว late game ครับผม คือต้นเกมคือแบบอาจจะแบบเล่นยากนิดหนึ่งครับผม คือ damage มันแบบไม่ค่อยสุดนะต้นเกมอ่ะ แต่ถ้าเกิด late game ถ้ามีของสักประมาณ 4-5 ชิ้น ผมมองว่า solo queue ได้แบบสบายเลยผม แล้วอย่างเวลา Brigth เปิด ulti เป็นนะมันค่อนข้างที่จะแบบไล่พวก carry กับ mage ยากนะผม เนื่องจาก skill หนึ่งคือแบบมันไม่สามารถใช้ได้ไง มันไล่ยากอยู่ไง ตอนนี้ผมก็เข้าไปผมเปิด ulti บวกเข้าไปแล้วผม headshot หัวแตกไปหนึ่งคนนะผม ไปต่อกันเลยผม ทูเรนจะรอดไหมจังหวะนี้อ้าวเราโดนจับไปเรียบร้อยดีครับ สวยดีครับช็อตนี้ เพื่อนเราไม่เป็นงานกันทุกคนเลยผม ช็อตนี้เราต้องระวังไว้ให้ดีครับผม เนื่องจาก roam เราไม่ใช่ตัวแทงค์นะ เป็น killer ครับผม ถือว่าเป็นตัว sup บางๆนี่เองครับผม Brigth damage มันแบบว่าต้นเกมมันไม่ได้สุดแรงขนาดนั้นนะ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจนะ เราฟาร์มไปก่อนก็ได้ผม คือ Brigth อะเวลามันเปิด ulti ใช่ไหมผมมองว่ามันไล่ carry ทีมตรงข้ามยากนะ เราต้องแบบมั่นใจจริงๆนะ ในการกด ulti อะ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ skill 2ไง แต่ตัวมันคล้ายๆลุกอยู่นะตัวนี้ แต่ระยะการตีธรรมดา ผมมองว่ามันก็ไม่ได้แบบไกลมากนะ มันระยะมันใกล้ด้วยซ้ำนะเอาจริง แล้วมันก็ไม่ได้แรงครับผมเอาจริงนะแล้วตัวนี้ผมมองว่ามันเน้นตีใกล้มากกว่านะเอาจริง แบบจังหวะเป็นตัวล้วงอ่ะ แล้วช็อตนี้เราต้องปล่อย buff ไปผม ถ้าเราวัดนี่คือแบบเราโดนแน่นอนครับผม เล่น Brigth มันจำเป็นต้องเล่นกับเพื่อนนะผมช็อตนี้ก็ ulti ไปเลยผม ถ้ามั่นใจคาดว่าฆ่าได้ก็ ulti ไปเลย เอาแล้วทุเรศยังไง จะวัดปะล่ะ จะวัดปะล่ะ ก็มาดิครับ ต้องถอยกันนะ แล้วเพื่อนจับปะผม แล้วแบบจับไม่มีตัวตามนะจริงๆเขาก็ไม่น่าจะจับนะผม ช็อตนี้ผมก็ถอยมานะ ถ้าเกิดเข้าไปนี่คือแบบโดนแน่นอนนะผม fighter หนาขนาดนั้น แล้วก็ต่อไปเลยผม แล้วเหมือนสกัดจากข้างครับผม แล้วผมก็กด ulti ไปเลยผม มั่นใจว่าฆ่าได้เรียบร้อยผม เนี่ยครับมันไล่ยากผม นี่คือแบบข้อเสียของ Brigth นะ คือแบบ skill 2คือแบบมันก็ไม่ได้แบบไกลนะผม มันต้องแบบล็อกเป้าจริงๆอ่ะ ถึงแม้มันต้อง skill 2ต้องอยู่ในระยะของมันนะถึงมันจะเดินไปไล่ได้ผม อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ Brigth นะที่หลายคนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะผม ตอนนี้ก็ต่อไปเลยผม นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ Brigth แบบ ไม่ติด meta นะทั้งที่มันเป็นตัวที่โคตรจะแรงนะตอน late game
Is a world without war.
ก็อยากให้ทีมงานแบบว่าคิดถึงในเรื่องนี้นิดหนึ่งครับผม ตอนนี้ต้องเสี่ยงเลยนะ ไล่ทูเรนไปครับผม อยากให้มันกลับมาเล่นได้เหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนมันมาใหม่ๆมันเทพอยู่อ่ะ ตอนนี้ผมก็ไล่ก่อนนะผม โอ้ยแล้วผมเจ็บมากว่ะ ถ้าเกิดผมเปิด ulti ผมฆ่าไม่ได้แน่นอนเลยแล้วผมก็จะตายด้วย ตอนนี้ก็ลองเสี่ยงดูผม โอ้โหกด ulti ไม่ทันว่ะ ถ้ากดทันก็ไม่น่าจะรอดหรอกเมื่อกี้ ไล่ทูรินไม่ทันด้วย
Even though Edris is gone,
เอาแล้วจับสวยผมเรียบร้อยผม เนี่ยพอมันตีใกล้มันจะแรงมากเลยผมอารมณ์เหมือนลุกอะลุกแบบ ตีใกล้นี่คือแบบแรงมากเลยผม
I fix what I see.
เอาแล้วเวเลสยังไง เรียบร้อยเปิด ulti สวนนะผม ถ้ามั่นใจฆ่าได้ก็เปิด ulti สวนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราฆ่าเขาได้เราก็จะแบบได้เลือดเพิ่มด้วยนะ เมื่อก่อนผมเล่นบ่อยนะแต่ช่วงนี้ผมมองว่าป่าตัว late game มันเล่นยากนะ ตอนนี้ต้องถอยนะ เอาแล้วลัมเบอร์ช่วยผมไว้นะผู้เล่นคนนี้6ชัดๆเราเล่นระยะได้นะเนื่องจากทีมของผมไม่มี carry นะ ต่อด้วยผม เอาเลือดเขาเหมือนจะเหลือน้อยตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมลองเปิด ulti ไปเลยผม ก็มาเลยครับ ล่วงหมดอ่ะ ขอเพื่อนขอตัวนี้อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เหลือสกัดตัวเดียว จะมีก้าคิวหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บว่ะ จบแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้ระยะผมตีไกลนะผมน่าจะได้นะแต่ผมไปดันตีใกล้ไง คือผมมองว่าไบค์เวลาเปิดตีมันตีไกลอยู่นะ ตอนนี้ผมเลเวล15ผม ตอนนี้ก็เปิด ulti สวนไปเลยผม เรียบร้อย เรียบร้อยผมโอ้โหโคตรจะแรงเลยผม เวลเราแบบว่าเวลเราเยอะด้วยผมเมื่อกี้เขาเลเวล13นะผมเลเวล15ต่างกัน2เวลนะ มันก็เลยแบบเล่นค่อนข้างที่จะแบบสนุกอยู่ นี่ครับตี dark ไวมากผมพอเวลามันเกิด
Creature
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียบร้อยผม เดี๋ยวผมต้องไล่ให้สุดเลยเพราะว่าเขาตายไป2ตัวแล้วว่ะ ตอนนี้ของเราเต็มอยู่แล้วนะ ถือว่าโอเคผมก่อน15 นาทีของเต็มเนี่ย แล้วยังไงเรียบร้อยครับล่วงให้หมดอย่างนั้นแหละ แล้วเหมือนจะจบได้ผมสกัดตัวเดียวไม่น่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรมาก ผมคนเดียวก็อยู่หรือเปล่าวะ จริงๆ ของมันเต็มขนาดเนี่ย สกัดมันจะลังเลผมเอาแล้วมันจะเข้ามาสวนผมเรียบร้อยผม เป็นไง สกัดไหวหรือเปล่าล่ะ ไหวหรือเปล่าล่ะสกัดจะลองวัดหรือเปล่าล่ะสกัด วัดสักทีไหมล่ะสกัดขอ2คนได้ไหม ขออีก2ตัวได้ไหม จะได้เป็น16 คิวไปเรียบร้อยสกัดสกัดสกัดยังหนาอยู่หรอ สกัดจะลองเชิงกับไบค์เหรอวะสกัดไบค์ของเต็มมันน่ากลัวนะบอกก่อน ไม่ต่างอะไรจากยอเลย ก็จะประมาณนี้ผม ก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้อยู่พอเล่นได้อยู่แต่ข้อเสียของมันคือเวลาเปิดอันติแล้วมันไล่ยากแล้วก็บวกกับมันเป็นตัว late game ด้วยผม ก็ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นกันเนาะอันนี้เป็นข้อเสียของไปเลยผม แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าทีมคุณเล่นกันได้ตอนต้นเกมนะผมมองว่าก็ให้หยิบใบมาได้ผม จะไม่ได้ MVP ได้ไงวะ มีช็อตเก็บ quad kill เกือบ mega kill อ่ะ
We
แต่สกัดดับฝันไง ไอเทมก็จะออกประมาณนี้เลยผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม